นี่คือ วาดเอาเนาะไม่ต้องสักใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่พี่
อ๋อเอาปากกาเมจิกวาดเอา
ใช้วาดเอา
อ๋อโอเค
แล้วเดี๋ยวมันสีจะซึมเข้าเนื้อไปเอง
โอ้โห
เป็นมิติใหม่ของการสัก
ออนกรอิงบ้านอำเภอนะคะ มาได้นะทุกคน
เป็นมิติใหม่ของการสัก
มิติใหม่ของการสัก
ใช้ปากกาวาดแล้วมันจะซึมเข้าไปในเนื้อเอง
ใช่ไหมโอ้
ใช่ครับ
โคตรแจ๋วอ่ะแจ่มมากอ่ะ
แต่จ่ายแพงกว่าสักนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม ใช่แพงกว่าสักใช่ไหม
สัก 3,000 นะอันนี้ประมาณ6,000เนี่ย
อันนี้
เอาเหรอ
ปากกานี่
ประมาณ 10,000
อ๋อ 10,000
ต้อมอย่างหลังพี่เนี่ยเต็มหลังเนี้ย <coughs> ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เต็มหลังถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วอะบอกมาดิ
ถ้า ก็แล้วแต่คนนะบางคนก็60,000 50,000
แล้วแต่ใช่ไหม
ใช่ครับ
สำหรับพี่นี่ 80,000ใช่ป่ะ
ผม พี่น่าจะประมาณนั้นแหละ
อืม
<laughs> โอ้ยของพี่จะมา100,000
100,000 นะหลัง
อืม
ใช่
นี้ประมาณ100,000นะทุกคน
ใช่
กันเองไงกันเอง
ใช่
กันเองไง
ถ้าเกลียดกันประมาณเกลียดกันแบบไม่ถูกขี้หน้ากันประมาณ3,000
ใช่ไหม
ใช่พี่กันเองแบบ
ใช่
พวกกันเนี่ย10,000
อ๋อ
ถ้าพวกกันก็ประมาณ50,000-60,000แต่ถ้าคนไม่รู้จักก็ประมาณ7-8
เกลียดเกลียด
พัน
เกลียดเธอเกลียดเธอเกลียดพี่เธอ <coughs> please เกลียดพี่เธอ มาค่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเนาะ ตอนนี้ไม่รู้
แต่ผมสักไม่แพงผมก็สักประมาณ40,000-50,000 40,000 30,000
หลังนี้เนาะต้อมสักไม่แพงนะแล้วสวยด้วยยอมรับเลยจริง
แล้วแต่
เริ่ม
นี่เราก็จะใช้สีโครงฟ้าก่อนนะครับ
เราจะ
เป็นสี black light
โอเค สี black light ข้างในดอกกุหลาบใช่ไหม
Yeah, yes.
เช่ yes โอเค อันนี้ช่างเขาเตรียมสี
สีค่อนข้างเหนียว
หนังค่อนข้างเหนียว
เอา สี
อ๋อพี่ได้ยินว่าหนังเหนียว
อืม
เหนียวก็ต้องผสมตัว mix หน่อยครับ
โอเค
เพื่อจะให้สีมัน
drop เหรอ
ลื่นหน่อย
อ๋อ นี่คือตัว mix ใช่ไหม
ใช่ ตัวให้สีมันไม่แห้ง
โอเค
เขาเรียกน้ำยา mix สี
นี่น้ำยา mix สีนะคะ ขวดไหน ขวดนู้น โอเค สีมันจะไม่เหนียว
ใช่สีมันจะไม่แห้ง
อันนี้คือกล่องที่แบบว่า ช่าง นี่ปั่นสีนะคะ ปั่นสีนิดนึง
นี่คือการกวนตีนสีนะครับ
นี่คือการกวนตีนสี โอเค
ถ้าพี่ไม่ชอบเลยสักก็เอาฝาเบียร์ขูดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้กระดาษทราย
เอาออก อ๋อ
เฮ้ยเราจะโหดเว้ย
กระดาษทรายเบอร์ประมาณเบอร์ 400
อืม ที่นี่เถื่อนอยู่ไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าไม่เถื่อนจะอยู่ไม่ได้นะที่นี่
มีแต่นักเลงมาสักที่เนี่ย
<laughs> ใช่
พี่เรียบร้อยจะตาย
อือหือตัวแกนนำเลยอะพี่
เอา นี่พี่เนี่ยเรียบร้อยที่สุดแล้วบ้านอำเภออะจริง
อือหือ อันนั้นก็พูดดีกันหมดแหละทุกคนนะถ้าพี่เรียบร้อย
โอ้โห
<laughs> แบบผู้ดีแบบไอ้นี่เลยอะแบบชาววังเลยอะ
แลจะเร็วมากนะเองนะให้เครดิต
ไม่ส่งเสริมเจ๊ก็เลย
เออให้เครดิตพี่นิดนึง
ว่า
เดี๋ยว
เจ๊
เออ
ผมพูดแต่ความจริงอะพี่
ความจริงสิ่งไม่ตายพูดมากมันจะตาย
พูดความจริงก็มา ความจริงก็มานะ โอเค อันนี้เราใช้เข็มเบอร์
ตอนนี้เราใช้เบอร์เข็มเบอร์15นะครับเป็น เรียก15 R R M เป็นเข็มแพร เป็นแพรหน้าโค้งนะครับ RM รหัส RM เป็นหน้าโค้ง
อ่าฮะไว้สาดสีใช่ไหม
เอาไว้ใช่ครับเพื่อทำพื้นที่
มันอยู่ที่การตั้งเครื่องด้วยนะทุกคนมันไม่ใช่เกี่ยวกับ
กว้างๆใช่
เออ ถ้าตั้งไม่ดีก็ไม่ได้นะ ถ้าไม่โปรก็
ถ้าตั้งไม่ดีมันจะไม่ตรง
ลายไม่สวย ถ้าตั้งไม่ดีก็จะไม่ตรงก็มาจ้า
ทุกครั้งที่เราสักเราก็ต้องดื่มคาราบาวแดงคาราบาวแดงนี่โฆษณาไปตัว
เปิดมีพรีเซนเตอร์เข้าใช่ไหมพี่
โอ้โห
แฟนพันธุ์แท้หน้าแอด
นี่
อืม
กินทุกครั้งก่อนสัก
อืม
เพิ่มสติปัญญาให้เฉียบแหลมในการสัก
อ่ะ
นี่
เปิดหน้าแอดจะมาเที่ยวร้านกูมั่ง
เออแอดจะมาเที่ยวบ้างใช่ไหม
กินจนจะสร้างกำแพงบ้านได้แล้วเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
คาราบาวแดงคาราบาวแดง10 บาทเท่านั้น
นี่
ได้ยินน้าแอดได้ยินก็
มาหาผมบ้างนะ
ฟังเพลงน้าแอดแล้วก็มีกำลังใจทำงานต่อ
นี่คือการดูดสีเนาะ
นะการจิ้มสี เอาละเราก็จะเริ่มบรรเลง บทเพลง สีหลัง ไปก่อนนะ
เอาแล้วครับ ช่างลอกคาราบาวไปมากแล้วครับ
คาราบาวเป็นเหตุสังเกตได้
พอสักปุ๊บ <laughs> เป็นขวดคาราบาว
ไม่เจ็บ
เอ็กซ์มาอยู่หลังต้อมเลยให้เห็นให้เขาเห็นตอนสัก
เอ็นนะพี่
ให้เห็นเข็มตอนลงเหรอ
จะไม่เลยครับ
ใช่
โทรศัพท์พี่ซูมได้ครับ พี่รู้เปล่า
อ๋อ อ๋อเหรอพี่ขอโทษ
ครับผม ไม่เคยซูมมาดิ
ในเหมือนมันจะด่าพี่ไงไม่รู้นะตอนนี้
มันจะบอกว่าพี่
อันนี้พี่ก็ขยับไม่ได้
งองู
นี่
นี่
อันนี้พี่ขยับไม่ได้มันก็กวนใหญ่เลยเห็นปะ
อืม
อยู่เป็นนะบางอีเอ็ก
อืมไหนจะโตป่านนี้อ่ะพี่
อืม
ยังอีกอะ
ยังเดี๋ยว
ยังไม่หยุด
เออยังไม่หยุดยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดยังนอนไม่หยุดอีก
ต้อมอ่ะต้อมอ่ะยังไม่หยุดอีกยังต้อมอ่ะยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีกเน้นอยู่นั่นน่ะ
ตัวเริ่ม
ตามลายๆผมใช้แยบ
เฮ้ย
แว่นเบอร์อะไรวะน่ะ
ไหวไหมเนี่ยช่าง
ต้องใช้ซูมตัวซูมกว่านี้หน่อย
วันนี้ช่างสักไปเยอะด้วยทั้งสักทั้งวาดรูปวาดภาพ
โอ้ย
เฮ้ยคันว่ะมันคัน
คันเลยเสียงเข้าแล้วคันมัน
เสร็จแล้วครับผม
วันนี้เราสักแค่นี้พอนะครับ
นี่แหละครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็จบแล้วนะครับการสักสำหรับวันนี้นะครับ
ครับผมนี่คือวันนี้ครับ
ชั่วโมงละ 5,000 อะไรมาก
ครับเรียบร้อยแล้ว
เออ
ค่าตัวชั่วโมงละ 5,000 เนี่ย
คุยไปสัก4 ชั่วโมง55 นาที
คุยไปแล้ว4 ชั่วโมงฝ่า
เออ4 ชั่วโมง 55 นาทีสัก5
อืม
นาทีจบ
สัก5 นาทีพอ
เลิศมาก
อืม
เอาละได้แว่นใหม่มาละ ลุยต่อ
เสียงน่ากลัวป่ะ
คาราบาวคาราบาว
เอ็กมึงถ่ายยังไงก็ได้ไม่ให้พี่ดูอ้วนเนี่ย
อือหือ จะให้ผมถ่ายเลยงั้นพี่
ยังอีกเหรอยังอีกเหรอ
ยังอีกอะยังอีกยัง
ยังอีกเหรอ
ไม่หยุดอีกต้อมอะยังไม่หยุดอีก
ไอเอ็กไม่หยุดอีกเหรอไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
เอา
จะเถียงเจ๊ทำไมเหลือเกินวะ
เฮ้ยเอ็ก
ไม่
เอ็กอย่าทำให้
โมโหแล้วนะเนี่ย
เอ็กมึงหยุดพูดเอ็กมึงหยุดพูด มึงอย่าทำให้ต้อมเขาโมโหสิ
เฮ้ย
ทำไมอะพี่
เอ็กนี่ทำไมโมโหทำไมวะ
มึงยังไม่หยุดอีกเอ็กยังไม่หยุดอีก หนังกูจะพังแล้วเนี่ยมึงเห็นไหม
โอ้โห สักดอกไปสองกีบบอกหลังพัง
เน้นซะบอกเลย
อือหือ
ช่างมือนิ่มนะช่างมือนิ่มมากเลย
ไม่ได้นิ่มแต่มือนะ
นี
อืม่
สมองด้วยเหรอ
ปัญญาก็นิ่ม
นั่นไงว่าแล้ว
เขาบอกว่าคนบ้าคนปัญญาอ่อนมันใกล้ๆกันนะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราอยู่ในโหมดไหนกันวะ
ผมอยู่ในโหมด
อืม
อัจฉริยะ
อุ้ย พักบ้างก็ได้นะเอ็กเอ้ย
ครับให้ครบ10 นาทีก่อนครับแล้วก็พัก
อือฮึ
memory ไม่ได้เต็มเยอะ
เราจะให้ดูนะว่าเราจะให้ดูเป็นระยะระยะนะคะว่า สักตรงไหนตรงไหนบ้างอะไรบ้างยังไงเนาะอันนี้คือสาดสีลงสีแล้วก็ใช้เข็มเบอร์
15
15เดินเส้นเราเดินเส้นไว้แล้วเนาะแต่ก็มีเดินเส้นอีกไหมเนี่ยหรือว่าต้อมเดินไปหมดแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอเค
เดินไม่เบิดเลยอ่ะ
อือฮึ
กินอะไรวะเจ็บเจ็บ เคี้ยวอะไรอ๋อไอ้นั่นแน่เลยเมนทอส
เมนทอสกินทุกวันวันละ3แท่ง
ใช่เหรอ
อืม
โอ้โห
ทุกวันจริงๆแล้ววันละ 3 แท่ง
ใจรัก
ๆอืมก็พี่ไม่แปรงฟันใช่ไหมครับ
ใจรักเมนทอส
อืม
โอเคครับ เริ่มครับ
มันมีเวเมนเทนอีกตัวหนึ่งนะต้อมใช่ไหม
เออ
ที่ก่อนสัก
ใช้อีกตัวหนึ่ง
ก่อนสักสักเสร็จใหม่ๆเนี่ยใช้ตัวอีกตัวหนึ่งแล้วพอแผลแบบ เริ่มจะลอกอ่ะก็มีอีกตัวหนึ่งหลังแบบหลังสดอ่ะมันมีสดแล้วก็หลังสดเวเมนเทนดีมากเลย แล้ว
หลังจากสักเสร็จแล้วก็ใช้อีกตัวหนึ่ง
จะสวย ใช่
สักไปใหม่ๆก็ใช้อีกตัวหนึ่ง
ใช่ มีสองตัว ที่ร้านโพ ร้านขายยาบอกมา
ย้อนขายยาทั่วไป
ใช่ร้านขาย
ไปหาเขา
อืม
ยาบอกมาใช่ซื้อหาซื้อได้เลย
ได้เลย
อืม พี่ต้อมน่าจะมีขายนะไว้นะ
เออ
แบบให้ลูกค้า
แต่ ส่วนมากเขาจะใช้อะไรวัสลีนกันเหรอ
วัสลีนเป็นแค่ตัวห้ามเลือดเฉย
ใช่ไหม
อืม
ไม่ให้น้ำหมูน้ำเหลืองมันกระเด็นกระต้าย
แต่เบมันเทนนี่ดีมากจริงนะยอมรับเลยอะ
เบนเทนมันเป็นช่วยตัวสมานแผลช่วยรักษาแผล
ใช่
มันไม่ค่อยมีผลกับผิว
ดีจริง
บางทีมันจะละเอียดอ่อน
แต่หลังพี่ไม่ค่อยมีน้ำไหลอะไรใช่ไหม
ใช่
เนาะ
อืม
ไม่มีไขมงไขมันเลย
ไม่มีไขมันเลยเหรอ
ส่วน มีแต่น้ำเหลือง
ยัง
อุ๊ยอีเอ็กสันดาน
เอ๊ะจุดธูปทำไมเนี่ย
น้ำหนอง
ให้
อืม
ไหลเลย
จุดเทียนทำไมเนี่ย
อืม
มันจะหาน้ำผึ้งเหรอ
เออ มันจะหามันหน้ามันอยาก
อืม
หาน้ำมันเหรอ
โดนนวดหน้าไงด้วยฝ่าเท้า
อยากได้น้ำมัน
หมายถึงผมหรือพี่ต้อม <laughs> นี่ตัวยุ้ยสิ
เอ็กซ์อยากได้น้ำมันเหรอวะ
อือหือ
อืม
มันจะเอาน้ำมันไปทาอะไรวะ
คันดีอะทุกคนมานะ ใครอยากโดนทิมให้มาหาเลยนะต้อมกรแทททูเบอร์โทรอะไรครับ
080จำให้ดี 080 932 9425
เลขที่ออก ไม่ใช่ เบอร์น้องนะเบอร์น้องใครสนใจนะคะมาได้เลยนะ
ฟังอีกครั้ง 080 932 9425
นี่โทรมานะใคร
โทรติดต่องานนะครับโทรยืมตังค์ครับผ่านก่อนนะครับ
เออ <laughs> ใครสนใจก็โทรมาเลย
แล้วถ้ามาให้ตังค์อ่ะพี่
จะมาให้ตังค์ก็โทรมาเลยนะครับ 080 932 9425
แลจะหลายเบอร์นะเราอะ
เบอร์เดียวนี่แหละ
เบอร์เดียวพี่แต่พูดหลายครั้ง
เอาเหรอ เอาแทงจนสมองไม่รับแล้วนะตอนนี้ไม่รู้เบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนแล้วครับนี่
โทรมาถามว่าวันนี้พี่นามาไหมถ้าพี่นาไม่มาก็เข้ามาสักได้เลยครับ
ใช่ครับ
เหนื่อย
ครับผม
คืออะไรวะ
คืออะไรวะ
ก็พี่มาฝ่าจะสัก
อ๋อ แทรกคิวได้เลยใช่ไหม
<laughs> ใช่พี่
แซงคิวได้เลยนัดทุ่มหนึ่งลงเข็มกันใน4 ทุ่มเหรอ4 ทุ่มตอนนี้เวลากี่ทุ่มนะ
4 ทุ่มฝ่าแล้ว
4 ทุ่มกว่าเดี๋ยวเรามาดูเนาะว่า
อี
4:40 ครับ
ก 2 ชั่วโมงกว่าจะเที่ยงคืนแล้ว
ใช่เดี๋ยวมาดูเนาะว่าให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนให้เป็นรูปดอกไม้ก่อนค่อยมาดูกันใหม่เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
ครับ
อนุญาตยีก่อน
โอเค
อันนี้ present งานข้างหลังหน่อย โอ้ยสวยมากเลยนะงานน้องเนี่ย
เออให้ฝรั่งดู
แล้วหันทางแสงครับ
เห็น หันไปทางไฟเนี่ยครับ
เออเอ็กซ์จัดการ
ไฟ
เออ
นี่
ดูตายมั้ง
ขยับมาหาไฟไป
หันทางไฟหันทางไฟหน่อย
ไปไหน
ไฟเนี่ยโอเคครับ
เออ เห็นป่ะ
อือหือ
อันนี้ก็คือ
เออหือนี่คือสวยด้วยถือหน่อย
น้องต้ อมสักนะ สวยมากเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมีเก็บอีกรอบนะยังไม่เต็มร้อยใช่ไหมต้อม
อือหือ
ยัง
นี่คือต้องเก็บอีกนะนี่ขนาดต้องเก็บอีกนะคืองานเนียนมากอ่ะ
อืมที่พูดที่อิจฉาใช่ไหม
ใช่ ไปรีบออกไปรอรีบออกไปเลยไปได้แล้ว
อืมเห็นพูดเอ้ย
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
อืม
กล้องพี่โคตรชัดอะ
เนาะ สวยยังไม่ออกอีกยัง
ยัง
พี่ช้าเข้าใจไหม
เลยครับ
งานสวย
อ
มันมีอีกหืลังนึงนะผมไม่เคย
ม
นี่กุญแจรถอะ
ให้ใครดูเจ๊
หลังใครอ่ะ
ไปเซเว่นมา
หลังไอ้ลี่อ่ะดูดิ
โคเลยปะ
ลี่ขอดูหลังหน่อย
โดนแน่ซื้อพวกหน่อยสองขวด
ไอ้ลี่เปิดหลัง
หลังหนู
ให้
นี่แต่ขี้กากดูทำไม
เอา โอ้โห
หลังมันโคตรสวยเลยนะ
วิสวยมากเลยงานเมื่อกี้เนี้ย
ใช่
เดี๋ยวเก็บอีกรอบนึงย่ะ
ใช่
นี่ขนาดไม่เสร็จนะโอ้โห แน่นอนอ่ะ
<laughs>
แม่งเอ้ย
ก็บอกแล้วน้องคนนี้ไม่ธรรมดาแต่ไม่ค่อยอยากเปิดเผย
นี่นะครับน้องเราเองนะครับฝีมือโคตรโคตรอ่ะ
นี่ ยังไม่ได้คุยนะ
บอกเลย นี่ยังไม่ได้คุยใช่ไหมแค่พูดเฉยๆใช่
<laughs> แค่เล่าให้ฟังเฉย
แค่เล่าให้ฟังโอเค
เดี๋ยวถ้าคุยเนี่ยนะ ไม่ได้สัก
ใช่ถ้าคุยก็น่าจะแลไม่ได้สักกับคืนนี้แล้วดูดิมากันเต็มหน้าร้านแล้วอ่ะ
โอ้ยจอง
10 กว่าคนแล้วอ่ะโอ้โห
คิวกันนะ ตายละ
ไม่ได้จองคิวอะไรนะจะมากระทืบพี่นี่แหละ
เดี๋ยวรีบกระชากก่อน
เออ โอเคเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อมังกรกัน
มังเกอร์
เดี๋ยวอีกคนนึงผมปั้นอยู่ที่
หลับแล้วนะ ความคืบหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ดู
สวยไหมงานไทยอ่ะเจ๊
งานไทยสวยมากสวยจริง สวยมากเลยงานไทยที่ถ่ายมาที่เนี่ย
ยังมีอีกหลังนี้ผมยังไม่ได้ให้เจ๊ดูนะ
หลังใครอีก
หลังไอ้เบียร์เนี่ย
หลังไอ้เบียร์อีกแล้ว
ผม cover ไปอ่ะโอ้ย
โอ้
ตั้งแต่เขาไปสักอะไรจักรยานเลยมั้ง
พี่จอนเอาทิชชู่มาแผ่นหนึ่งนะ
จริงละ
เฮ้ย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 เอาไปเยอะๆดิ
กี่ปีแล้วก็ไม่รู้
อะไรอ่ะ
ทิชชู่
มึงจะให้
กุมเอาไว้อบอุ่นใจไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ เครื่องบินกำลังบินขึ้นไปเธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ มองเธอไม่เห็นดาวมองเธอไม่เห็นดาวแต่อบอุ่นหัวใจ Girl you make me smile และอะไรที่กลัวตื่นตระหนกทุกคราแค่จับมือฉันไว้ Girl you make me proud.
แล้ว
กุมเอาไว้อบอุ่นใจไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ เครื่องบินกำลังบินขึ้นไปเธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ อบอุ่นใจไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ มองเธอไม่เห็นดาวมองเธอไม่เห็นดาวแต่อบอุ่นหัวใจ Girl you make me smile และอะไรที่กลัวตื่นตระหนกทุกคราแค่จับมือฉันไว้ Girl you make me proud.